สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีฟังเพลงและดาวน์โหลด Audio File ของหนังสือ Pop Performer ของ ABRSM ที่ทำร่วมกับ Hal Leonard นะคะ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ www.halleonard.com/mylibrary ค่ะ สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเจออันแรกกดได้เลยค่ะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ให้เรานำโค้ด 16 ตัวนะคะ มาใส่ โค้ด 16 ตัวก็จะอยู่หน้าที่ 2 ในหนังสือนะคะ เปิดมาก็จะอยู่ซ้ายมือด้านบนนะคะ นำมาใส่ได้เลยค่ะ ลองใส่ดูนะคะ กดครบ 16 ตัวแล้ว Enter ได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะคะ ซึ่งจะโชว์ชื่อหนังสือ หน้าปก แล้วก็บทเพลงทุกเพลงที่จะอยู่ในเล่มนี้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปฟังเพลงได้โดยการกดที่ชื่อเพลงได้เลยค่ะ ก็จะมีปุ่ม Play ให้เรากดฟังได้เลย ปุ่มดาวน์โหลดเราสามารถกดดาวน์โหลดให้เป็น MP3 ได้นะคะ หรือไม่เราก็กดตรงปุ่มขยายตรงนี้นะคะ ขยายปุ๊บ เขาก็จะโชว์มาให้เห็นทุกเพลงที่อยู่ในเล่มเลย ว่าเราสามารถกด play แล้วกดดาวน์โหลดได้ทุกเพลงนะคะ เรามาลองฟังกันสักหนึ่งเพลงนะคะ เพลงไหนดีWe Are the Champion นะคะ เข้าไปแล้วรอเขาดาวน์โหลดสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงแล้วก็ดูว่าฟังก์ชันที่เขาให้มา เราสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ ปุ่มนี้นะคะ Speed เราสามารถเพิ่มความเร็ว หรือลดความเร็วเพื่อเป็นประโยชน์ในการฝึกซ้อมได้นะคะ กดปุ่ม Reset กลับมาเหมือนเดิมได้ค่ะ ปุ่ม Pitch สามารถปรับคีย์นะคะ ให้สูงขึ้น หรือให้ต่ำลงค่ะ เหมือนเดิมกดปุ่ม Reset กลับคืนได้นะคะ Balance ซ้ายขวา ตรงนี้ก็จะได้ยินเมโลดี้ฝั่งขวาเยอะมากกว่านิดนึง อันนี้ฝั่งซ้ายค่ะ กดกลับมาที่เดิมได้ค่ะ Loop นะคะ คือการวน มี2แบบ ถ้าเรากด A สมมติตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นอักษรตัว A เกิดขึ้นนะคะ หลังจากเพลงเล่นจบเพลงแล้ว เขาก็จะมาวนตรง position A ที่เรากำหนดไว้ ก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรากดตรง B ด้วย ทุกคนก็จะเห็นจะมี A กับ B เกิดขึ้น ตรงช่องระยะห่างระหว่าง A กับ B ตรงนี้ เขาก็จะวนเฉพาะ position ตรงนี้ที่เรากำหนดไว้เท่านั้น แบบนี้นะคะ กดรีเซ็ตคืนมาได้ค่ะ ก็จะมีง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถนำไปประกอบการเรียนการสอนและการฝึกซ้อมได้ค่ะ ถ้าเราอยากจะกดย่อกลับไปหน้าเดิมนะคะ ให้เรากดปุ่มตรงนี้ เขาก็จะกลับไปหน้า รวมหน้าเพลงเหมือนเดิมค่ะ สำหรับเล่มที่2นะคะ เราจะทำวิธีเดียวกัน โดยการนำโค้ด 16 ตัวนะคะ ซึ่งอยู่หน้าที่2 ในเล่มที่2 เหมือนกันค่ะ ใส่เข้าไปในช่องตรงนี้ หลังจากใส่ไปเสร็จแล้ว มันก็จะโชว์หน้าแบบนี้ขึ้นมาให้เราเห็นค่ะ เหมือนกันเลย แต่ว่าจะเป็นของเล่ม2 และเราก็ทำวิธีเดียวกันในการกด play ในการกดดาวน์โหลดนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการฝึกซ้อมในการเล่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ